ผมจะขอแนะนำให้เขาเลิกเปิดกล่องไปสักพักหนึ่ง แต่ถ้าให้ดีก็ปิด channel ไปเลยดีกว่า <laughs> ไม่เว้ย ที่นี่ไม่มีขายหนังสติ๊ก ที่นี่ไม่มีขายเกม ที่นี่มีแต่ความเป็น wannabe และถ้าหากพวกนายกำลังตามหาแผนเทคนิคแท็กติกการเล่นเกมที่สุดล้ำแล้วก็ <laughs> ที่นี่ก็คงจะไม่มี แต่ถึงแม้ว่าที่นี่จะเป็นอย่างนั้นหัวร้อนเกมมิ่งก็ยังไม่หายไปไหนยังอยู่กับเราที่นี่ Mr.John94 ปลุกความเป็นหัวร้อนเกมมิ่งในตัวคุณ กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ wannabeFIFA Channel ของความเป็น wannabe อยู่กับผมมิสเตอร์จอนนะครับ เหมือนเดิมวันนี้เรามารีวิวแพ็คนี้เลยฮะ ไฮไลท์ของเรานี่ top สิบครับ บวกสามถึงบวกหกนะ มี top สามสิบ แล้วก็ top ห้าสิบ ตามลำดับครับ แล้วก็นั่นนู่นนี่ครับ หกร้อยห้าสิบ บาท อันนี้คือ ไอ ดี ผมเองเลยนะ นานๆทีจะเติมของตัวเองบ้างครับ ก็มาดูกันว่าจะเจ๊งหรือเปล่านะฮะ เริ่มที่ top ห้าสิบ ก่อนเลยครับ มา อี ซี ครับ top ห้าสิบ บวกสามถึงบวกหก ขอแสงม่วงก็พอครับ จัดมาครับ อ๋อคูตินโญ่หนึ่งร้อยล้าน แต่บวกสามนี่มันต่ำสุดปะวะให้ <laughs> มันดีปะวะเนี่ย เอาละมาต่อกันที่ top สามสิบ เลยครับ มา หนึ่งร้อย เอ็ม แล้วนะ ใบนี้ขอ ร้อย เอ็ม ขึ้นครับ จัดมา นี่ โออาซาแปดสิบหกล้านเนี่ยนะ <laughs> บวกสามอีกแล้วครับ ก็มาถึงใบความหวังของเรานะ top สิบ บวกสามถึงบวกหกเหมือนเดิมนะ ไม่เคยได้บวกสี่เลย บวกสามรัวๆครับสองใบที่แล้ว มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะ ใบความหวังนะ ขอกดเมาส์หายแล้วกันนะฮะ แล้วก็ปล่อยครับ
Goddamn, I'm glad y'all set it off.
อาราบา
Used to be hard, now
ร้อยเก้าสิบแปด ล้านเท่านั้นเองครับ เหมือนล็อกไว้เลยอ่ะ <laughs> มีใครได้บวกสี่มั้งไหมเนี่ย รวมราคาทั้งหมดนะฮะก็ประมาณ สี่ร้อย เอ็ม ประมาณนี้นะฮะ ไม่ได้หักภาษีนะ เอาเลยครับ นี่ ไอ ดี น้องแน็กนะ ก็ ไอ ดี ทั้งบ้าน <laughs> นะครับ ผมได้ สี่ร้อย เอ็ม ใช่ไหม มาดูกันว่า ไอ ดี นี้นะครับจะได้เยอะหรือว่าน้อยกว่าผมกันแน่นะ แล้วก็จุดคุ้มทุนอยู่ที่ตรงไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ มา เริ่มกันที่ใบแรกครับ top ห้าสิบ บวกสามถึงบวกหก หนึ่งใบ จัดกันเลย มา โอ้โห อินเนสตาบวกสี่ด้วย โอ้โห หนึ่งร้อยสามสิบหก ล้าน แค่ใบแรกก็แพงกว่ากูแล้ว <laughs> โอเค มา ใบที่สองครับ top สามสิบ บวกสามถึงบวกหก จัดมาจำจำบวกห้าอะเดแฮมาที่ใบสุดท้ายครับ top สิบ มาดูกันว่าจะได้แพงกว่าผมหรือเปล่านะฮะ พร้อมแล้วก็จัดกันเลยครับ โอ้อเล็กซิสซานเชสบวกสี่ครับ บวกสี่สองใบเลยเหรอ โอ้โห ไม่ธรรมดานะ โอ้สองร้อยยี่สิบเก้าล้านครับ ก็รวมราคาทั้งหมดก็ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ ล้านนะสำหรับ ไอ ดี น้องเขานะครับ ก็ <laughs> เยอะกว่าผม สี่สิบ เอ็ม คุ้มไม่คุ้มยังไงก็ใช้วิจารณญาณและเป็นเงินของท่านในการลงทุนและการการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับสำหรับแพ็คใหม่นี้ก็จะประมาณเท่านี้แหละนะผมว่าน่าจะคุ้มมั้ง มั้ง มั้งนะ <laughs> เอาละครับก็มาอยู่กับ ไอ ดี น้องอาร์มนะครับขอบคุณน้องอาร์มด้วยที่ส่งมาให้รีวิวแพ็คนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่เคยรีวิวไปแล้วแพ็คก่อนอ่าคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ตอนนั้นจำได้ว่าแย่มาก <laughs> จำได้ว่าแย่มากมาดูครั้งนี้ครับจะแย่หรือไม่แย่จะเจ๊งหรือไม่เจ๊งมาดูกันนะฮะว่าจะ top form หรือเปล่า อ่ะโอเคไม่ต้องพูดมากลุยกันเลยครับหวังว่าคงจะได้อะไรที่มันดีกว่าคลิปที่แล้วบ้างนะครับผมสำหรับไอดีนี้มาดูกันว่าโชคจะเข้าข้างหรือเปล่ากดครับ โอ้ พันสามร้อยล้านครับแต่เป็นเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์ครับเป็นมือโกนะผู้รักษาประตูมือกาวนั่นเองโอ้โห ดีแค่ไหนแล้วที่ไม่ใช่ซีแมน <laughs> ก็ยังดีนะยังขึ้นหลักพันล้านอยู่นะฮะ มาอีกใบหนึ่งครับ ใบนึงครับขออย่าเป็นวัวเบ๊ราคาถูกหรือตำนานราคาถูกนะฮะ ขอเป็นแบบพันล้านขึ้นไปนี่คือน่าจะคุ้มเลยนะ มาดูกันครับว่าจะได้อะไรครับ สาม สอง หนึ่ง กดไปครับ อ๋อ แกรี่ลินิก้าครับโอ้โหเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดล้านก็ยังดีครับเกือบถึงพันล้านครับ โอ้โห ตำนานทีมชาติอังกฤษนะฮะ มากับฮอลแลนด์ โอ้โหแต่แกรี่ลินิก้านี่ ราคามันตกหรือยังไงก็ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่สองใบรวมกันนี่น่าจะ สองพัน ล้านนะครับก็ก็ยังดีก็ถือว่าไม่ได้เจ็บหนักนะผมว่าโอเคเลยแหละโอเคเลยประมาณนี้นะฮะ ก็ดีแค่ไหนแล้วที่ไม่ใช่ซีแมนเลมันอะไรพวกนี้ <laughs> โอเคเอาละครับมาอีกหนึ่ง ไอ ดี ครับของ โอโซนเอเลียน Big ดี ทู บี นะครับต้องขอบคุณด้วยแล้วกันนะที่ส่งมาให้รีวิวกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับแพ็คตำนาน สองพัน นะฮะเอ้ยไม่ใช่แพ็ควัวเบสลุ้นตำนานนะครับแล้วก็มีแพ็ค สองพันห้าร้อย จาก เอ็ม พี Shop ซึ่งแพ็คใบนี้ผมซื้อมาประมาณพัน พันกว่าบาทนะฮะเพราะว่าเขามี เอ็ม พี เยอะอยู่แล้วนะครับก็จะรีวิวสองแพ็คใน ไอ ดี เดียวเลยทีเดียวเชียวมาดูกันครับว่า แพ็คนี้เนี่ยที่เราเปิดไปเมื่อกี้ของน้องอาร์มเนี่ยจะเป็นยังไงสำหรับ ไอ ดี นี้นะมาดูกันว่าจะได้เกิน สองพัน บาทเท่าสถิติเดิมหรือเปล่านะครับถ้าพร้อมแล้วก็กดเลยครับ อ้า บุฟฟัน
มันเป็นภาพลวงตา จะไม่กลัวหรอก
อ้อ อ้ออะไรวะเนี่ยเลมัน โอ้โหโกสองตัวเนี่ยนะสามร้อยกับสองร้อย ห้าร้อย ห้าร้อย เอ็ม สองตัวห้าร้อย สองพันบาทได้ห้าร้อย เอ็ม โอ้โห fuck แพ็คสุดท้าย สองพันห้าร้อย ครับ ก็แพ็คนี้ซื้อมาพันกว่าบาทนะกับแต้ม เอ็ม พี ก็ขอกดจนเมาส์หายแล้วกันครับ หวังว่าแพ็คนี้คงจะช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับขอพันล้านมา อ๋อ พันล้าน <laughs> วันดาราม่าครับคาร์ลอสวันดาราม่าโอ้เป็นกุลิตขาวนั่นเองนะฮะ หนึ่งพัน กับอีกสี่สิบสี่ล้านนะฮะ ไม่ค่อยเก่งนะตัวนี้รู้สึก โอ้โหหมดแล้วครับแพ็คเงินอะไรไม่มี เดี๋ยวไปรวมราคากันดีกว่าครับว่า สามพัน บาท สามพัน กว่าบาทเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะฮะก็รวมทั้งหมดไม่หักภาษี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ล้านเท่านั้นเองครับสำหรับ ไอ ดี นี้ฮะก็ถือว่าเจ๊งยับครับ <laughs> ก็มาถึงกับตีบวกท้ายคลิปกันบ้างครับหนึ่งตัวเท่านั้นครับสำหรับท้ายคลิปก็เป็นมาติดบวกแปดครับไปแลกบวกเจ็ดมาได้เนี่ยของ ไอ ดี น้องภูมินั่นเองเดี๋ยวมาดูกันว่าจะติดหรือเปล่าครับมาลุยกันเลยครับบวกแปดมาติดครับเจ็ดร้อยล้านลุย วู้ ขอสิบเอ็ดทีนะสิบเอ็ดที มาติดสิบเอ็ดทีครับบวกแปดกรอบทองเน้นๆครับ สองทีแล้วครับ <laughs> ลืมนับครับ สามทีครับ มาติด สี่ทีครับ มาติดห้าทีครับ มาติดหกทีแล้วครับ มาติดเจ็ดทีครับ แปดทีครับ แล้วก็ เก้าที แล้วก็ สิบทีและอีกครั้งหนึ่งครับมาติด สิบเอ็ดทีครับกรอบทองมาติดในวันย่ามาติดกรอบทองบวกแปดอ้าว ก็ อาจจะไม่ติดไม่เป็นไร นะ วันนี้มัน top form จริงๆเลย <laughs> top form ตั้งแต่แพ็ค สองพัน แล้วฮะโอเคก็ถ้าว่าสะใจก็กด like subscribe ได้นะครับแล้วก็ขอทุกท่านโชคดีตีไม่แตกสวัสดี bye ครับผมจะขอแนะนำให้เขาเลิกเปิดกล่องไปสักพักหนึ่งแต่ถ้าให้ดี